เผยข้อมูล OnePlus สิบสอง ผ่านการรับรองจาก กสทช.แล้ว คาดเปิดตัวหลังจีนไม่นาน มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus สิบสอง อาจจะเปิดตัวที่จีนช่วงปลายปีนี้ครับ เพราะมีทั้งข้อมูลเรื่องหน้าจอและกล้องได้ถูกเผยออกมาแบบชุดใหญ่แล้วครับ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะยืนยันแล้วว่ารุ่นนี้จะเข้าไทยอีกรุ่นแน่นอนครับ เพราะมีข้อมูลว่าได้ผ่าน กสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลบนเว็บไซต์ กสทช.จะยังไม่ได้ระบุรายละเอียดของสเปคมากนัก แต่ชื่อของรุ่นก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็น OnePlus สิบสอง แน่นอนครับ โดยมีรหัสโมเดลคือ ซี พี เอช สองห้าแปดหนึ่ง ส่วนสเปคที่เผยออกมาณตอนนี้มีตามนี้ครับ OnePlus สิบสอง จะมีสเปคระดับแนวหน้าไม่แพ้รุ่นไหนแน่นอนครับ โดยสเปคของ OnePlus สิบสอง ตามข่าวลือมีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ บี โอ อี เอ็กซ์ วัน ความละเอียด สอง เค ความสว่างสูงสุด สองพันหกร้อย นิต มีค่า refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เป็นแบบ แอล ที พี โอ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ให้กล้องหลัง สาม ตัว ที่มีทั้งความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony แอล วาย ที แปดศูนย์แปด ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหนึ่ง และกล้อง periscope สาม เท่า ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ OmniVision โอ วี หกสี่ บี รูรับแสง เอฟ สองจุดหก พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส มีระบบชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งว่ากันว่า OnePlus สิบสอง เวอร์ชัน Global ในรอบนี้นั้น จะเปิดตัวตามเวอร์ชันจีนแบบติดๆเลยครับ และบ้านเราก็คงรอไม่นานครับ เพราะได้ผ่าน กสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ